สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ น้องเอ่อโยเรนะคะ
อยู่
วันนี้เรามาเรียนฝึกขับรถกับครูปิค่ะ นี่ครูปินะนี่ครูปิเออค่ะ
แต่ครูปีนะครับโอเค เออเก๋ๆนะครับเรียนครูปีการนั้น วันนี้ฝนมันตกนะครับ
ค่ะ
การอุปกรณ์ของรถเราต้องใช้เป็นหมดนะครับอันดับแรกก็ถ้าขับรถผ่านฝนอันดับแรกเราต้องทำอย่างไรหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งเราต้องลดความเร็วของรถเรานะคะ อันดับแรกเลยอันดับหนึ่ง
ลดความเร็วลงเพราะวิสัยทัศน์การมอง
ค่ะ เราจะมองได้ไม่ไกล
มองไม่ไกลอ่า
ค่ะ
สอง
สองอ่าอันดับสองก็คือ
รักษา
รักษาระยะห่างระหว่างคันรถคันเรากับรถคันข้างหน้าค่ะ
รถกันข้างหน้าใช่ระยะเบรกจะเหลือน้อยลง
ใช่ค่ะ
นั่นคือสอง สามเปิด
สามเราจะเปิดไฟหรี่นะคะ
ไฟหรี่หรือไฟหน้าเพื่อให้คนอื่น
อ่า เพื่อให้เขาเห็นนะคะว่าเรามีรถเราอยู่อ่าเปิดไฟ
เห็นเรา อ่าโยใช่แต่ห้ามเปิดไฟอะไรนะ
ห้ามเปิดไฟฉุกเฉินเด็ดขาดค่ะนี่
อันนี้ไฟฉุกเฉินอ่า
เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยเดี๋ยวเกิดความสับสนนะคะว่าเออเป็นทิศทางยังไงการหักเหของแสงเนี่ยมันไม่ได้
รถ เออเสียรถที่ตามหลังเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะไปทางใดรถข้างหน้าก็จะมองไม่เห็นนะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่าเนี่ยไฟฉุกเฉิน
อ่าอันนี้เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็
ค่ะ ต่อมา
สี่เปิดอะไร
สี่เราจะเปิดนี่ที่ปัดน้ำฝนค่ะ
ที่ปัดน้ำฝนตามปริมาณ
ตามปริมาณน้ำฝนนะคะ
น้ำฝน นะครับตามปริมาณน้ำฝน
อ่า
นะครับเนี่ยปริมาณน้ำฝนนะฝนตกแล้วก็ต่อไปห้า
ค่ะ อันดับห้านะคะ
ลดการเกิดฝ้าโดยลดการเกิดฝ้าลดยังไง
อ่าลด
ปรับอุณหภูมิแอร์
ปรับอุณหภูมิใช่ค่ะให้มันเหมาะสมนะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอ่า
อืม ภายนอกภายในนะครับจากนั้นเปลี่ยนทิศทาง
ค่ะ เปลี่ยนทิศทางนะคะไม่ให้
แอร์
แอร์เนี่ยหันไปที่กระจกอ่า
ย้ายเป่าเออใช่จะเกิดขึ้นฝ้า
ให้หันเข้าหาเราเพราะว่าถ้าไปกระจกเนี่ยจะเกิดฝ้าบนรถได้ค่ะ
อืมแล้วต่อไป
นี่ปุ่มนี้เลยสำคัญนะคะปุ่มไล่ฝ้าของเราอ่ากดได้เลยค่ะ
เปิมนี้ไล่ฝ้า อ่าเนี่ยได้นะครับเอาปิดครับฝนตกแล้ว
ค่ะ
เนี่ยห้าหลัก
ค่ะ
ห้าประการนะครับเวลาขับรถขับขี่ปลอดภัยเราต้องเรียนรู้บางอย่างที่ครูสอนอาจจะไม่หมดนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญครูจะให้เราฝึกให้เป็นหมดว่า
ค่ะ
นะเรื่องถนนต้องเรียนรู้
ใช่เรื่องถนนค่ะ
มากมายเออ
เราต้อง
นะ
safety first นะคะเออ
เออ safety first ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> safety first คือปลอดภัยไว้ก่อนก็ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เวลาครูสอนครูสอนแนวเชิงป้องกันลดอุบัติเหตุเป็นไงเรียนกับครูมาหกเจ็ดแปดชั่วโมงตอนนี้แปดชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ ครูปิใจเย็นมากแล้วก็สอนตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่การวางเท้าเลยค่ะทุกคนดีมาก
เออ ใช่เพราะ
ใครจะมาเรียนก็มาเรียนกับครูปิเพราะว่าพื้นฐานนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการเริ่มหัดขับรถถ้าเราไม่ได้พื้นฐานเนี่ยมันก็ถามว่าในชีวิตประจำวันถ้าเราไปขับรถเนี่ยก็อาจจะแบบ เราอาจจะไม่พร้อมไม่ปลอดภัยใช่ค่ะแต่ถ้าพื้นฐานดีมันก็จะ
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเพราะว่าพื้นฐานดี ไป
ดีไปด้วยค่ะค่ะ
ต่อยอดได้อ่าเนี่ยเราต่อไปต่อยอดได้ก็เรียนรู้พื้นฐานนี้จากเมื่อวานน้องไม่เป็นอะไรเลยนี่
เอา
ไม่เป็นอะไร
เป็นศูนย์เริ่มจากศูนย์ของจริงหนูไม่เป็นเลยค่ะ
อ่าแต่วันนี้ครูพาเราไป เกือบว่า ในเมืองนอกเมืองในห้างไปหมดแล้ว
ค่ะ ได้ไปในห้างเรียนกับครูปีได้ขับรถไปในห้าง
อืม <laughs> ไป
ครูครูสอนดีมากค่ะแนะนำค่ะ
โอโอเคลูกหวัดสวัสดีนะครับยินดีมากเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะยินดี